ฟางเส้นสุดท้ายครับมีการเปิดเผยคลิปโอนาน่าเนี่ยโชว์แมตช์ทำอโมริมเนี่ยเชือดทิ้งเลยนะครับมีรายงานบอกว่าฟางเส้นสุดท้ายที่ทำเอารูเบนอโมริมกุนซือแมนยูฟันทิ้งโอนาน่ามาจากคลิปวิดีโอที่เผยแพร่ว่าโอนาน่าเนี่ยไปลงสนามในบ้านเกิดที่แคเมรูนจนเป็นหนึ่งในสาเหตุของอาการบาดเจ็บแฮมสตริงในช่วงปรีซีซั่น ไปเล่นที่บ้านนะเล่นที่ดินแดงอะไรเงี้ยมีคลิปครั้งก่อนนะฮะ คาดว่าแมนยูเนี่ยจะประกาศการย้ายทีมของโอนาน่าอย่างเป็นทางการในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าโดยมือกาวมากคอนเทนต์อย่างโอนาน่าวัย 29 ปีเตรียมย้ายไปร่วมทีมทรับซอนสปอร์ด้วยสัญญายืมตัว1ฤดูกาลนะครับ แม้ว่าเส้นตายการย้ายทีมของพรีเมียร์ลีกจะมาถึงละแล้วก็จบในเวลา 19 นาฬิกาของวันจันทร์แต่ตลาดซื้อขายในตุรกีเนี่ยยังคงเปิดอยู่จนถึงวันศุกร์นะครับทำให้ทรับซอนสปอร์มีโอกาสคว้าตัวโอนาน่าไป โอนาน่าเดอะตุงเนี่ยอาจจะต้องพยายามอย่างหนักเพื่อกอบกู้ชื่อเสียงกลับมาอีกครั้งที่ตุรกีหลังจากที่ผลงานของเขาต่ำกว่าที่คาดการไว้กับแมนยูอย่างมากหลังจากย้ายมาจากงูใหญ่อินเตอร์มิลานด้วยค่าตัว 47 ล้านปอนด์ในปี 2023 ตามรายงานล่าสุดของเมลไลน์บอกว่าอโมริมเนี่ยไม่พอใจอย่างมากเมื่อโอนาน่าได้รับบาดเจ็บแฮมสตริงในช่วงปรีซีซั่นโดยมีภาพที่เผยแพร่ว่าโอนาน่าเนี่ยกำลังเตะบอลในสนามดินแดงที่บ้านเกิดของเขาเพียงไม่กี่วันก่อนหน้าจะมาปรีซีซั่นที่แมนยูแล้วก็มาเจ็บนะครับ คลิปโชว์แมตช์ดังกล่าวเผยว่าโอนาน่ากำลังโชว์เพลงแข้งแล้วก็พุ่งเข้าแย่งบอลบนสนามพื้นที่ไม่เรียบแล้วก็เป็นเละเป็นโคลนเป็นแดงอ่ะ คลิปวิดีโอเนี่ยถูกเผยแพร่กระจายอย่างรวดเร็วบนโซเชียลมีเดียทำให้เกิดปฏิกิริยาที่หลากหลายจากแฟนๆปีศาจแดงแมนยูนะครับ อาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังทำให้โอนาน่าไม่สามารถลงเล่นในนัดเปิดฤดูกาลของแมนยูกับอาร์เซนอลได้แล้วก็อันตายบีดีก็ถูกเลือกให้เป็นมือหนึ่งนับตั้งแต่นั้นมา รายงานก็บอกว่าอโมริมเนี่ยกังวลว่าสถานการณ์ของโอนาน่าจะกลายเป็นสิ่งรบกวนสำหรับเซเน่ลัมเมนนายทวารคนใหม่และการตัดสินใจดังกล่าวเกิดขึ้นร่วมกับเจสันวิลคอกผอ.กีฬาของแมนยูกับการปล่อยโอนาน่าออกไปนะครับ สุดท้ายก็ต้อง ไปหาทีมใหม่เล่นนะเพราะว่า เหมือนมีกระแสข่าวที่ว่าอโมริมเนี่ยไม่ค่อยชอบที่โอนาน่าไปเล่นที่บ้านเกิดนะครับเราเป็นสนามดินแดงแล้วก็มาซ้อมปรีซีซั่นกับทีม แล้วก็มาเกิดอาการบาดเจ็บนะครับมันก็เป็นกุนซือก็หัวเสียนะไม่ค่อยรักษาเนื้อรักษาตัว ไปเล่นอย่างนั้นแล้วพอมาเจ็บปุ๊บโอ้โหทีนี้แหละเป็นประเด็นเลยก็ถือว่าไม่เอาเลยนะ ไม่มีระเบียบวินัยในความเป็นนักเตะอาชีพอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่รักษาเนื้อไม่รักษาตัว โอ้โหกูรูสับเละเลยจากนั้นของเครกเบอร์รี่ครับตีตราว่าอูโกเอกิติเก้เนี่ยไร้ประโยชน์ที่แมนยูสิ้นดีนะครับ เครกเบอร์รี่ครับกูรูจาก ESPN ครับโอ้โหสวดมานูเอลอูกาเต้กองกลางของแมนยูยับเลยว่าเป็นนักเตะฝีเท้าดาดๆไม่มีประโยชน์อะไรกับทีมเลยนะครับ ก่อนหน้านี้อูกาเต้เนี่ยถูกแกรี่เนวิลตำนานแมนยูออกมาวิจารณ์ถึงผลงานของเขาเช่นกัน โดยเนฟเนี่ยบอกว่านักเตะชาวอุรุกวัยรายนี้ไม่ใช่ผู้เล่นในแบบของแมนยูสักนิดเดียว แมนยูทุ่มเงินไปกว่า 50 ล้านปอนด์ครับซื้ออูกาเต้มาจากเปเชเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2024 และคาดหวังว่ากองกลางรายนี้จะเป็นกำลังสำคัญของทีมในอนาคต มานูเอล อูกาเต้เนี่ยได้โอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอในฤดูกาลที่แล้วลงเล่น 45 นัดในทุกรายการ แต่กลับทำผลงานได้แย่ต่ำกว่ามาตรฐานมากๆนะครับ ทางด้านของเครกเบอร์ลี่ครับอดีตกองกลางเชลซีแล้วก็ทีมชาติสกอตแลนด์ออกมาวิจารณ์อูกาเต้โดยมองว่าอูกาเต้เนี่ยเป็นเพียงผ้าห่มเปียกที่ไม่ช่วยอะไรแถมเป็นภาระให้กับทีมอื่นอีกนะครับ อดีตดาวเตะพรีเมียร์ลีกถึงกับเชื่อว่าหากส่งอูกาเต้ไปเล่นกับทีมบรรดาเด็กๆในอะคาเดมี่ก็มีโอกาสที่จะทำเอาเด็กๆนั้นมีข้อสงสัยได้นะครับ ก็คือว่าประเมินเลยนะเครกเบอร์ลี่ก็กล่าวกับ ESPN บอกว่า มานูเอล อูกาเต้หมอนี่มันไม่มีอะไรเลย เขาเหมือนผ้าห่มเปียกๆเลย หากเอาเขาไปอยู่กับเด็กๆแม้แต่เด็กๆก็ยังคิดว่าหมอนั่นมันใครวะผมพูดจริงๆนะ ฝีมือไม่มีอะไรเลยนะครับ เป็นนักเตะที่เล่นเกมรับอะนะครับรับอย่างเดียวนะครับบุกไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับสำหรับมาเดลโอกาเต้ครับ ก็โดนกูรูตีตราว่าอูกาเต้เนี่ยเป็นแข้งฝีเท้าดาดเป็นแข้งที่ฝีเท้าไร้ประโยชน์จริงๆไม่เหมาะสไตล์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลย และแมนยูต้องแบบไหนล่ะนะฮะ ก็ถือว่าโดนตีตราไปอย่างนั้นนะครับหลายคนก็มีข้อกังขาว่าซื้อมาทำไมสำหรับมาเดลโอกาเต้เหมาะกับแมนยูจริงๆหรือไม่สำหรับนักเตะรายนี้แพงเสียเปล่าหรือเปล่านะครับ ก็ถือว่าโดนวิจารณ์ไปต่างๆนานานะสำหรับฟอร์มของเขาเองครับสำหรับอูกาเต้คุณก็ต้องพิสูจน์กับแมนยูให้ได้นะครับนักเตะหลายๆคนก็ต้องพิสูจน์อีก นะไม่ใช่ว่าอูกาเต้คนเดียวนะครับก็ถือว่าโดนไปกันหมดนะฮะ ก็ถือว่าเป็นอีกคนที่ต้องมารอดูว่าฤดูกาลใหม่จะปังหรือจะร่วงนะครับ โอ้ตอนนี้ก็ถือว่าสถานการณ์ก็ไม่ใช่ว่าจะได้เป็นตัวจริงนะครับต้องแย่งต้องดิ้นรนอีกนะครับ ยิ่งฟอร์มแบบนี้ด้วยอะไรด้วยนะครับ นั่นแหละครับว่าเข้าสไตล์กับพรีเมียร์ลีกกับแมนยูจริงๆหรือไม่นะครับ เขาไม่ใช่นักเตะสายบอลเร็วนะเป็นนักเตะสายประเภทแบบคลาสสิกแล้วก็เกมรับอ่ะ น่าจะทันเกมพรีเมียร์ลีกก็ยากหน่อย เอาอยู่หมดนะครับดีแคนไรท์กดไลค์ฟอร์มของเอเลียต แอนเดอร์สันนะครับโอ้โหฟอร์มร้อนแรงมากๆติดทีมชาติอังกฤษครั้งแรกฟอร์มโดดเด่นมากครับ ดีแคนไรท์ประทับใจที่เอเลียต แอนเดอร์สันนะครับสามารถปรับตัวเข้ากับเกมการเล่นของทีมชาติอังกฤษได้อย่างรวดเร็วหลังจากโชว์เพลงแข้งน่าประทับใจเป็นเกมที่2ให้กับสิงโตคำรามอังกฤษในเพียงเวลาไม่กี่วัน กองกลางจากนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับได้รับการเรียกตัวติดทีมชาติชุดแรกเป็นครั้งแรกดีกว่าทีมชาติชุดใหญ่เนี่ยเป็นครั้งแรกในช่วงพักเบรกทีมชาติครั้งนี้หลังจากทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในลีก และในช่วงซัมเมอร์ที่ประสบความสำเร็จกับทีมชาติอังกฤษในศึกยูโรรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปี เอเลียต แอนเดอร์สันเป็นหนึ่งในนักเตะไม่กี่คนที่สร้างความประทับใจในเกมที่เอาชนะอันดอร่า 2-0 ไปแบบจืดชืดเมื่อวันเสาร์แล้วก็โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจอีกครั้งในเกมที่อังกฤษถล่มเซอร์เบียเมื่อคืน 5-0 ที่เบลเกรดนะครับ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาครับทีมชาติอังกฤษมักจะขาดกองกลางตัวรับแต่ฟอร์มการเล่นของดาวเตะวัย 22 ปีอย่างเอเลียต เอเดอร์สันเนี่ย จะทำให้เขาเนี่ยมีชื่ออยู่ในแผนการนำทีมของทูเคิลสำหรับการเตรียมตัวสำหรับฟุตบอลโลกในฤดูร้อนหน้าอย่างแน่นอนนะครับ และดูเหมือนว่าดีแคนไรท์เนี่ยก็ชื่นชอบการได้ร่วมงานกับเอเลียต เอเดอร์สันเหมือนกันหลังจากที่เขาเริ่มต้นชีวิตอย่างประสบความสำเร็จในเสื้อทีมชาติอังกฤษ ดีแคนไรท์ให้สัมภาษณ์กับ BBC Radio 5 Live ครับเมื่อถูกถามถึงฟอร์มการเล่นของเอเลียต เอเดอร์สันกับทีมชาติบอกว่า เขาทำให้ทุกบอลมันดูง่ายไปหมดเลยเขาทำในสิ่งที่เขาทำกับสโมสรมาตลอด2ปีเขาเป็นส่วนเสริมที่ยอดเยี่ยมให้กับทีมเราต้องการการแข่งขันและเราต้องการนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้ดีที่สุดเหมือนเขานะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจนะครับของทางด้าน ดีแคนไรท์นะครับในการกล่าวชื่นชมเอเลียต เอเดอร์สันว่าโอ้โหทำดีมากๆนะครับโอ้โหถือว่า ฟอร์มอะไรต่างๆเนี่ยมันกำลังลงตัวแล้วก็มีความมั่นอกมั่นใจในการเล่นจริงๆนะครับ ก็เป็นธรรมดานะครับบอกเลยว่า ฟอร์ม5ดาวนะสำหรับสิงโตคำรามเมื่อคืนนี้นะครับ คืนนี้เป็นคืนที่ยอดเยี่ยมมากเรารู้ว่าการมาเยือนที่นี่จะไม่ง่ายแต่เราเล่นด้วยฟอร์ม5ดาว เราคุมเกมตั้งแต่วินาทีแรกและนั่นคือสิ่งที่เราต้องการ ทุกอย่างที่เราได้ฝึกซ้อมมาทั้ง5นัดชนะรวดใน4เกมแรกแฟนๆอยากเห็นเราทำได้ 6-7 ประตูแต่มันยากมากเมื่อคู่แข่งตั้งรับแน่นถึง10คนเกมนี้เราทำได้อย่างยอดเยี่ยมตั้งแต่ต้นจนจบ อันนี้คือสิ่งที่ทางด้านของดีแคนไรท์นะครับได้เปิดใจนะบอกว่าทำได้ดีมากๆนะครับ กองกลางจากอาร์เซนอลอย่างคัตไรท์เองเนี่ยยังกล่าวถึงโอกาสคว้าตั๋วลุยรอบสุดท้ายในปีหน้าบอกว่า เราไม่ควรมองข้ามสิ่งนี้เลยเกมคัดเลือกแต่ละครั้งมักจะไม่ง่ายทุกครั้งที่ได้รับเรียกติดทีมชาติอังกฤษคือความรู้สึกที่ดีที่สุดตอนนี้เราจะกลับบ้านไปเตรียมตัวสำหรับเดือนตุลาคมหวังว่าเราจะสามารถปิดจ็อบได้ในเร็ววันนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ดีแคนไรท์ได้เปิดใจนะครับแล้วก็พูดถึงทั้งหมดทั้งมวลนะ ก็รอดูฟอร์มในระยะยาวถ้าเล่นแบบนี้เอเลียต เอเดอร์สันฟอร์มสดใสอย่างแน่นอนอนาคตสดใสแน่ๆครับผม